ขายบ้านเดี่ยวสไตล์ล้านนานะครับ หลังนี้ออกแบบโดยสถาปนิกชื่อดังนะครับ ซึ่งตัวที่ตั้งนั้นอยู่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะครับ ลักษณะการออกแบบของเขานะครับจะเป็นสไตล์ล้านนา สไตล์ล้านนานั้นจุดเด่นของเขาอยู่ที่หลังคานะครับ ตัวหลังคานั้นจะเป็นทรงจั่วสูงนะฮะ แล้วก็ตัวของบ้านนั้นจะมีความผสมผสานระหว่างปูนกับไม้นะครับ ซึ่งหลังนี้เขาออกแบบไว้สำหรับอยู่เองโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็รอบๆของตัวบ้านนั้นมีต้นไม้ใหญ่เต็มพื้นที่เลยนะฮะ และจุดเด่นของบ้านหลังนี้นะครับก็คือส่วนที่เป็นพื้นที่รับแขกนะครับ ก็จะเป็นส่วนที่แยกออกมาจากตัวบ้านหลักนะฮะ ซึ่งจะอยู่โซนด้านหน้าตรงนี้นี่เอง ตัวข้างบ้านเขาก็จะมีชานที่ยื่นออกมานะครับสำหรับรับแขกภายนอกได้นะครับ ตัวชานที่ยื่นออกมานั้นหลังคานั้นยาวพอสมควรนะครับ เพราะว่าเมืองไทยของเราหรือตัวภาคเหนือนั้น เป็นเมืองของฝนนะฮะ ฉะนั้นการที่ออกแบบบ้านที่มีตัวหลังคานั้นยื่นยาวออกมา นั้นถือว่าช่วยในเรื่องของการระบายน้ำได้อย่างดีเลยนะครับ และเรื่องของการผสมผสานของตัวงานไม้ต่างๆนะครับ เจ้าของเขาได้ใช้วัสดุต่างๆที่เป็นไม้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ของตกแต่งทุกอย่างนะครับ จะออกเป็นแนวสไตล์ล้านนานะครับ ก็จะมีงานไม้ปนกับงานปูนนะครับ การก่อสร้างต่างๆถือว่าดีเลยนะฮะหลังนี้เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่สวยนะครับที่สำคัญได้เนื้อที่เยอะนะครับตั้ง1ไร่ครับ และจุดเด่นของห้องโถงห้องนี้นะครับเป็นโถงรับแขกที่มีโถงสูงแล้วก็ตัวด้านบนทำเป็นฝ้าหลุมแล้วก็โชว์คานด้วยนะครับ จุดเชื่อมระหว่างตัวบ้านหลักกับตัวโถงรับแขกตรงนี้จะมีพื้นที่เตรียมอาหารนะครับก็จะเป็นครัวที่กึ่งกึ่งยุโรปนะฮะแล้วก็รวมถึงภายในนั้นมีครัวไทยให้ด้วยนะครับสำหรับจุดนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถเตรียมอาหาร ต่างๆได้นะครับณมุมนี้ก็จะเป็นเตรียมอาหารเบานะฮะสำหรับเสิร์ฟแขกต่างๆนะครับก็จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ ทำทั้งอาหารเบาแล้วก็อาหารหนักได้นะครับส่วนตัวถ้าทำอาหารหนักนะครับก็จะมีห้องครัวที่แยกออกมาต่างหากนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องส่วนตัวที่อยู่ด้านข้างของตัวบ้านเลยนะครับครัวก็เป็นครัวใหญ่ๆนะครับทำอาหารได้สบายๆนะฮะเคาน์เตอร์ก็เป็นเคาน์เตอร์หินนะครับพวกวัสดุ งาน built-in ต่างๆก็จะเป็นงานไม้นะครับ จากจุดเชื่อมตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาในส่วนของพื้นที่พักนะครับพื้นที่บ้านหลักด้านในนะครับเขาจะมีพื้นที่รับประทานอาหารโซนนี้นะครับเป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยนะฮะโถงเป็นโถงสูงทะลุถึงชั้น2นะครับข้างบนก็จะมีระเบียงเล็กๆนะครับภายในบ้านด้วยนะฮะ เวลาเราอยู่ภายในนะครับพื้นที่ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยนะฮะคุณผู้ชม สำหรับหลังนี้นะครับเป็น หลังที่มี4ห้องนอนด้วยกันนะครับเนื่องจากพื้นที่เยอะนะครับนอกเหนือจากตัวบ้านหลักหลังใหญ่แล้วนะครับเขายังมีเรือนรับรองนะที่มีอีก2ห้องนอนอยู่ด้านหลังนะครับอันนั้นเราจะไปดูช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับหลังนี้นะครับมีทั้งหมด4ห้องนอนนะครับโดยจัดไว้เป็นห้องนอนชั้นล่าง2ห้องนะครับห้องที่1ก็จะเป็นห้องที่ใหญ่พอสมควรนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่ตกแต่งไว้ครบนะฮะเวลาผู้อยู่อาศัยที่มีผู้สูงอายุนะครับหรือเจ้าของบ้านไม่อยากจะขึ้นชั้น2ก็สามารถใช้ห้องนี้ได้นะครับเนื่องจากห้องนี้เขามีแบ่งโซน ห้องแต่งตัวต่างๆไว้ครบนะครับรวมถึงห้องน้ำนั้นกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ แต่ละห้องของเขาก็จะมีห้องน้ำไว้ทั้งหมดนะฮะเพื่อสะดวกต่อการใช้งานของ ผู้อยู่อาศัยในบ้านนะครับ ภายในตัวห้องน้ำเองนะครับยังไม่ลืมที่จะมีตัว วัสดุงานไม้ต่างๆนะครับเข้ามาปนเอาไว้นะฮะแล้วก็ตัวกระเบื้องที่ใช้ก็จะเป็นกระเบื้องดินเผานะครับ ตัวนี้เป็นห้องนอนใหญ่ชั้นล่างนะครับคุณผู้ชม สำหรับห้องต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเดินตรงไปนะฮะห้องที่2ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เล็กลงมาหน่อยนะครับอยู่ข้างๆบันไดตรงนี้นี่เองนะครับมีห้องน้ำอยู่ด้านขวา1ห้องลักษณะการออกแบบของห้องเหมือนโรงแรมนะครับ ทุกๆห้องนะครับเขาจะมีฝ้าหลุมที่มี เป็นเอกลักษณ์ของตัวบ้านสไตล์ล้านนาเลยนะครับแต่ละห้องนะฮะก็จะไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ห้องนี้ก็จะเล็กลงมาหน่อยนะฮะแต่ก็อยู่แบบสบายๆนะครับ สภาพบ้านทุกอย่างนั้นสภาพดีนะครับไม่มีงานซ่อมงานปรับปรุงนะฮะอันนี้คุณผู้ชมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับเป็นบ้านที่พร้อมอยู่มากๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของตัวชั้น2นะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับหรือถ้าคุณผู้ชมอยากจะทำธุรกิจด้วยนะครับก็ใช้เรือนรับรองนั้นเปิดเป็นบ้านเช่ารายวันได้นะครับมีอีกตั้ง2ห้องนะฮะ เมื่อมาถึงชั้นบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ลักษณะระเบียงนะฮะ อันนี้จุดเด่นของตัวบ้านเลยนะครับ โถงเขาสูงๆนะฮะแล้วก็โปร่งโล่งดีนะครับคุณผู้ชม ด้านบนก็ยังมีเสริมด้วยกระจกนะครับเพื่อรับแสงจากภายนอกนะฮะ ห้องนอนต่อมานะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ห้องนี้จะคล้ายๆกับห้องชั้นล่างนะครับ ตัวห้องน้ำนั้นอยู่จุดเดียวกัน ห้องต่อไปนะครับเราเดินตรงมาทางนี้นะฮะ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เนี่ยผมชอบตัวฝ้าหลุมของเขานะ มีเสน่ห์ดีนะครับ จริงๆแล้วพวกฝ้าหลุมพวกนี้ถ้าทำด้วยวัสดุไม้เนี่ยทำยากพอสมควรนะฮะ ส่วนน้อยนะครับคนไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะครับนอกเหนือจากบ้านที่เป็นแบบสไตล์ล้านนาจริงๆนะฮะเขาถึงจะมีกัน ห้องนี้มีห้องพิเศษขึ้นมาอีกหนึ่งห้องนะครับสำหรับไว้เก็บของใช้ต่างๆนะฮะก็จะอยู่มุมนี้เลย อารมณ์เหมือนเราไปพักโรงแรมเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าอยู่หลังนี้นะฮะ เจ้าของเขาดูแลดีมากนะครับแล้วก็ตัวทำเลนั้นทำเลดีนะครับเข้าจากถนน1317นิดเดียวเองนะฮะ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราไปตรง ด้านหลังนะครับด้านหลังนี้จะมีเรือนรับรองนะครับที่มี2ห้องแต่ว่าเขาทำไว้เป็นสำหรับพื้นที่พักผ่อนโดยเฉพาะเลยนะครับหลังนี้นะครับด้านล่างจะมีโถงหลักอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีครัวอยู่ตรงกลาง2ส่วนนะครับแล้วก็มีห้องรับประทานอาหารมีห้องนอน2ห้องนะครับที่เราไปดูมาแล้วนะครับส่วนชั้น2มีแค่ห้องนอน2ห้องนะครับแล้วก็มุมเล็กๆตรงนี้นะครับคุณผู้ชมจุดที่อยู่ข้างๆครัวนะครับมีห้องน้ำสำหรับแขก1ห้องนะครับห้องนี้เขาก็เลยไม่มีพื้นที่อาบน้ำให้นะฮะก็จะมีแค่ห้องน้ำปกติทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปข้างหลังกันนะฮะคุณผู้ชม ในส่วนของด้านหลังนั้นเขาจะออกแบบมา เป็น บ้านสไตล์ไทยล้านนานะครับที่ยกพื้นสูงตัวด้านล่างนั้นก็จะใช้เสาเป็นเสากลมนะครับ เป็นเสาแบบเสาไม้เนื้อแข็งแบบเก่าๆนะฮะเพื่อเพิ่มเสน่ห์ของอารมณ์สไตล์บ้านสวนนะครับนอกเหนือจากตัวบ้านแล้วนะครับเขายังใส่ใจเรื่องของพื้นที่สวนข้างๆบ้านด้วยนะครับถ้ามีบ้านอย่างเดียวไม่มีสวนนั่นเท่ากับว่าบ้านสวยไม่จริงนะฮะอันนี้ยังมีพื้นที่สวนกว้างๆนะครับเพราะว่าเนื้อที่ของเขา เยอะพอสมควรนะครับเกือบ2ไร่เลยนะคุณผู้ชมมีรั้วรอบขอบชิดมี พวกต้นไม้ต่างๆนะครับสร้างความร่มรื่นนะครับสร้างบรรยากาศของบ้านสไตล์ล้านนานะฮะ ตัวใต้ถุนด้านล่างอันนี้ก็ยัง ใช้ประโยชน์ได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าหากเราทำเป็น บ้านเช่ารายวันนะครับก็ยังใช้พื้นที่ส่วนนี้นะครับไว้ให้กับลูกค้าต่างๆนะครับได้ใช้บริการนะครับนั่งเล่นชิลๆต่างๆได้เลยนะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวห้องพักกับตรงศาลาพักผ่อนนะครับในส่วนของชั้นล่างก็จะเป็นพื้นที่เตรียมอาหารพื้นที่ทานอาหารต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกมุมที่พักผ่อนได้เลยนะครับ แต่ละจุดก็จะมี แนวทางเดินนะครับที่เดินเข้าไปที่สวนได้นะฮะ เสน่ห์ของบ้านไม้ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ตัวใต้ฐานของตัวไม้นะครับเขากันปลวกขึ้นนะฮะก็ใส่เป็นตัวฐานของเขาเนี่ยเป็นปูนนะครับแล้วก็ตัวจากเสาขึ้นมาก็จะเป็นไม้ทั้งหมดนะฮะ อันนี้เป็นพื้นที่เตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ห้องน้ำมีไว้ให้ครบนะฮะ คือเขาใส่ใจนะครับใส่ใจในแบบที่ อยู่ได้จริงๆนะฮะ เนี่ยเลยมามุมนี้ยังมีพื้นที่พักผ่อนเพิ่มเติมอีกนะครับ จริงๆแล้วถ้าห้องไม่พอนะคุณผู้ชม ข้างล่างตรงนี้เนี่ยสามารถทำเป็นห้องเพิ่มเติมได้นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของชั้นล่างนะครับ หลังด้านหลังนะครับก็จะมีพื้นที่สวนอยู่2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นจุดที่เชื่อมจากบ้านหลักนะครับก็จะเป็นมุมสวน เล็กๆตรงนี้นะครับแต่ส่วนที่ถัดจากตัวบ้านไปนะก็จะเป็นตัวสวนที่ใหญ่พอสมควรนะครับ เนี่ยรั้วต่างๆก็มีเป็นรั้วปูนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนกัน พอมาถึงข้างบนนะครับคุณผู้ชมจุดด้านขวามุมนี้เป็นศาลาพักผ่อนนะครับกลางวันก็ นอนสบายๆนะครับนั่งเล่นแถวนี้ได้นะฮะ แล้วก็ตัวพื้นของเขานี่เขาจะแบบทำมีระยะล่องด้วยนะครับเวลาฝนตกอย่างวันนี้นะครับก็น้ำไม่ขังนะฮะ อันนี้ ภายในห้องนอนนะครับ ห้องพักของเขาตกแต่งไว้แบบมีเอกลักษณ์นะครับ ทำมาน่ารักน่ารักเลยนะฮะ ในส่วนของ บ้านพักด้านหลังนะครับก็จะมีตัว ด้านใต้ด้านฐานของ ข้างนอกคุณผู้ชมเห็นตะไคร่น้ำเกาะไหมฮะก็จะมีไม้ส่วนนี้นะที่อาจจะต้องเปลี่ยนหน่อยนะครับ ภายในห้องสภาพดีทุกอย่างนะครับก็จะมีแค่จุดเดียวตรงนั้นนะฮะถ้าเปลี่ยนก็อาจจะเปลี่ยนเป็น ไม้แท้นี่แหละแล้วก็ อาจจะทาเป็นสีน้ำมันนะคุณผู้ชมเวลาฝนตกลงมานะครับก็ไม่เสียไม่พังดีนะครับอยู่ได้นานนะแต่ไม้ไม่กี่แผ่นนะครับซ่อมง่ายๆนะไปหาซื้อไม้มานะครับไม้เก่ามีเยอะแยะครับก็มาปะแทนอันเดิมเอาไว้นะครับซ่อมได้ง่ายๆเลย ภายในไม่มีงานซ่อมนะครับอยู่ได้เลยนะฮะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม หลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่น่าสนใจนะฮะเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะได้พื้นที่เยอะๆนะครับ และที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นบ้านที่มีเอกลักษณ์นะครับส่วนตัวเลย วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับสวัสดีครับ